นิทานเรื่องผลไม้หลากรสแสนอร่อย วันนี้มิกกี้และเพื่อนๆ จะช่วยกันทำขนมแสนอร่อยจากผลไม้ อยากรู้ไหมว่ามิกกี้เอาผลไม้อะไรมาใส่ในถุง บอกใบ้ให้ก็ได้ว่าผลไม้นี้มีสีเหลือง และรูปร่างคล้ายพระจันทร์เสี้ยว เอ๊ะ เด็กๆคิดว่าผลไม้อะไรนะคะ กล้วยนั่นเองค่ะ กล้วยภาษาอังกฤษคือ bananas bananas กล้วยค่ะ ผลไม้ในตะกร้าที่เดซี่และมินนี่นำมา เป็นผลไม้ลูกเล็กๆสีแดง ที่เนื้อของมันฉ่ำไปด้วยน้ำ พวกมันขึ้นเรี่ยอยู่ตามพื้นดินแทนที่จะอยู่บนต้น เอ๊ะ เด็กๆนึกออกไหมคะว่าคือผลไม้อะไร ผลไม้นั้นก็คือ สตรอเบอรี่นั่นเองค่ะ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ ผลไม้ของฉันมีขนาดใหญ่ แล้วก็หนักด้วย และถ้าจับลูกของมันอาจจะเจ็บมือ เพราะเปลือกของมันขรุขระ ลองทายซิว่าผลไม้อะไรที่อยู่ในกระเป๋าของโดนัลด์ เอ๊ะ ผลไม้อะไรนะ ติ๊กตักติ๊กตัก ปิ้ง สับปะรดนั่นเองค่ะ Pineapples Pineapples สับปะรดค่ะ สวัสดีครับท่านศาสตราจารย์ ท่านถืออะไรอยู่ครับ มิกกี้ถาม ศาสตราจารย์วอนเดรกตอบว่า มันคือเนื้อเพลงเกี่ยวกับผลไม้ เรามาร้องเพลงกันเถอะ ร้องตามทำนองนะ
มามากินผลไม้กินแล้วจะแข็งแรง มีวิตามิน วิตามิน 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 กินทุกวันจะดี
อ่า ฉันมาทันเวลาพอดี กูฟี่ร้องบอกขณะเดินเอามือจับหมวกเข้ามาในห้อง เขาเอาผลไม้มาด้วย มันมีผลกลม ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่ และออกผลอยู่บนต้น พวกมันมีทั้งสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีเขียว ทายซิว่าผลไม้อะไรอยู่ใต้หมวกของกูฟี่ ปิ้ง Apples Apples แอปเปิลนั่นเองค่ะ มิกกี้และเพื่อนๆกำลังจะทำผลไม้หลากรสเสียบไม้ เดี๋ยวฉันจะแสดงให้ดู กูฟี่บอก แล้วนั่นนายจะเอาผลไม้ไปไหนน่ะ มิกกี้ถาม เด็กๆช่วยเปิดประตูให้กูฟี่กลับเข้ามาในห้องหน่อยสิคะ มิกกี้หัวเราะก่อนบอกกูฟี่ว่า เรากำลังพาทำผลไม้เสียบไม้นะกูฟี่ ไม่ใช่เอาคันเบ็ดตกปลามาเกี่ยวผลไม้ <laughs> กูฟี่ถืออะไรอยู่ในมือ คันเบ็ดนั่นเองเอามาตกปลาหรือว่าตกผลไม้กันเนี่ย มินนี่อธิบายว่าต้องปลอกเปลือกผลไม้ออกก่อนแล้วค่อยหั่นผลไม้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วเอาไม้เสียบจากไหนล่ะ อย่างนี้ต้องให้ทูเดิลช่วย
ทูเดิลส์ ทูเดิลส์
มิกกี้ร้องเรียกทูเดิลซึ่งนำไม้เสียบมาให้ ปิ้ง ไม้เสียบเล็กๆแบบนี้ไงล่ะ อ๋อ เข้าใจละ ใช้ไม้เล็กๆเสียบนี่เอง นึกว่าต้องเสียบทั้งลูกเลย ฉันก็เลยเอาไม้ตกปลามาให้นะสิ หลังจากกินผลไม้แสนอร่อยแล้ว เรามาเต้น Mouse Get Dance ให้สนุกกันดีกว่า จบแล้วนะคะ นิทานเรื่องผลไม้หลากรสแสนอร่อย เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ